แม้แต่ลูกอมเปียงเม็ดเดียวเราไม่เคยพกใจยามนี่แหละถึงจะตายก็มันตายไปซะแล้วไปเพราะมันจิตมันเป็นปึกแต่แน่นหนาแล้วในโจ้งนั้นเพราะมันรวมแล้วโลกธาตุมันหวั่นไหวแยกความรักความอะไรไปหมดที่บ้านเหล่าน่าดีนี่แหละพราะมันดับจนนั้นแล้วมันก็ได้ผลที่ผลตัวนั้นเกิดอานิสงกอานิสง์เกิด เมื่ออนิสงเกิดแล้วเราก็ได้รับตัวนั้นแหละหลวงปู่จึงอยู่อย่างผาจุกเย็นใจตอนนี้ไม่นอนเยืนเดินนั่งไม่นอนยืนเดินนั่งไม่นอนตลอดตลอดนั่งก็หลับเอายืนเดินนั่งไม่นอนยืนเดินนั่งืนอ,นนนงอหลับนั่งหลับเอานั่งหลับเอาพอไปในช่วงที่ไปดูแลครูบาอาจารย์ไปปฏิบัติครูบาอาจารย์เพื่อนที่อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์เพื่อนกลับมาแล้วแล้วก็นั่งพักให้มันยีบหนึ่ง นั่งพักเอาหลังพิงต้นเสาวไว้เพราะมันจะได้ผ่อนเวทนาตัวนั้นเพราะเราตอนแรกเรากลัวแล้วกวไไลกัวเจ็บก็ได้ป่วยกลัวเจ็บกลัวตายกลัวว่าจะเป็นภาระของครูบาอาจารย์แต่เวลาที่มันแยกออกจากกันแล้วมันไม่กลัวเลยเชื่อกร,รมเชื่อผลของกรรมถึงจะตายก็ตายไปทีตายตอนนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นห่วงเพราะพ่อแม่ญาติโกงตีกามันได้หมดเชื่อในจิตในใจตั้งแต่เป็นปลาขาวที่วัดบ้านหล่อนาดี มันไม่มีตอนนั้นลูกเต่านั่นพิจารณาที่ต่วพวกเราพื่ปฏิบัติเด็ระพฤติปฏิบัติแบบไหนต้องูสอนต้องผู้สอนแบบต้องผูสอนตามความจากความป็นที่หลวงปู่ได้รู้ได้เห็นมาแล้วก็ไม่มีข้อสงสัยเสียดียวกัว่าสอนพวกเราผิดเพราะมรรคในการเดินทางหลวงปู่เป็นมรรคที่โสเป็นโสแต่เป็นมรรคที่ถูกต้องตามธรรมตามทามีไหนที่เรียกว่ามรรคแปดเขามันเป็นขั้นปรมาทถ้าใครไม่เดินตาม มากแปะนั้นก็ไม่สามารถเข้าสู่สถานที่ที่บอกว่าความชุ่มเย็นในจิตในใจได้นี่ลูกเต้าเออี่สอนพวกเราทุกวันนี้ก็สอนแบบแบบเจนิที่บอกว่าเบาที่สุดแต่ถ้าจะเอาแบบองค์ลวงปู่มาสอนพวกเราเจนิที่เค้นพวกเราจริงๆพวกเราคงทนไม่ได้น,นั่นเองแปว่าเราสงข้อโลกด้วยความเมตตาเพราะเชื่อตรงนั้นลูกเต้าเชื่ออะไรเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อบารมีที่สั่งสมมาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันก็ปังของมันเองไม่สงสัยการสอนเราจึงสอนมัจจิมาปฏิปตาเอากลางๆสำหรับพวกเราที่เป็นนักกพืบัติบัติเพื่อเสริมสร้างบารมีเสริมสร้างสติสร้างศีนส,สร้างปัญญาของพวกเราให้สมบูรณ์บริบูรณ์เช่นก่อนการที่สอนอย่างผาดผาน,ผนจึงไม่ค่อยมี ให้พวกเราค่อยเป็นค่อยไปเพื่อต้องการล้างให้พวกเราอยู่ในธรรมในวินยัยอยู่ในคุณงามความดีเจ้ก่อนแต่ไม่ให้ลูกเต้าเฟซออกนอกลู่นอก,ก,นอกทางนอกธรรมนอกวินยัยสติปัญญาของลูกเต้าต้องพึ่งกันเองไม่ใช่จะพึ่งคนอื่นคนนั้นคนนี้ให้บอกให้สอนลูกเต้าต้องสอนตัวเองจริงนะที่เป็นไปเพื่อทำให้ตัวเองเศร้าหมองทำให้จิตตัวเองเสื่อม สิ่งนั้นพึงทิ้งให้ทิ้งให้ได้ละให้ได้พังมันให้ได้ต้องรู้จุดหมายปลายทางของตัวเองว่าบรรพชามาเพื่ออะไรเขามาเป็นแม่จีป้าขาวเพื่ออะไรเขามาบรคพฤปฏิบรรัติทมเนุบาศกุบปฏิกาเพื่ออะไรเพื่อยังบุญพาวาจนาบารมีให้เกิดเพื่อยังมรรคผลพระนิการพานให้เกิดเพืิอให้เกิดในปัจจุบันหรือเพื่อต้องการ ความสบายแห่งกิจแค่นั้นถ้ามีความรู้สึกว่าต้องการมากผลปฏิปานแสดงว่าบารมีของลูกสร้างมามากอยู่ถึงจะจังไม่รู้ทางก็ยังมีเชื้อตัวนี้อยู่ถ้าลูกต้องการความผาสุกเย็นใจในปัจจุบันมีความสุขในการพืชปฏิบัติบารมีของลูกก็ด้อยลงมาถ้าลูกคิดว่าพอพืชปฏิบัติพอที่จะยังบุญยังกุศลเกิดบารมีของลูกกาลังจะเริ่ม นี่ขอให้ลูกเต้าเข้าใจนะลงปู่ทราบถึงการสร้างบาร,รมีของสัตว์โลกหลวงปู่เลยไม่เข้าไปก้าวไก่เรื่องนั้นเลยสอนพวกเราแบบมัชฌิมาปฏิปทาสอนเป็นกลางๆให้พวกเราพยายามสอนจิตสอนใจของตัวเองเบาร,รมีมันสร้างสมอบรมมาแล้วตั้งแต่ในอดีตมากมันก็เข้าสู่ในปัจจุบันในชาติก็สามารถที่จะยังมักยังผลให้เกิดในปัจจุบันชาติไม่สงใจยนวงปู่กาไปอย่างนั้น พราะถ้าไม่ไปอย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะสอนสัตว์โลกได้เพราะมันไม่เอาถ้ามันจะเอาคือคือมันไม่เอาแบบไหนคือถ้าจะสอนเอาจริงเอาจังคือไม่ได้ท่องลดหย่อนผ่อนปลนลงมาธรรมดาธรรมชาติตอนแรกมันไม่เอาเพราะถือว่าสอนยากสอนเย็นไม่ไม่ไม่เอาละขี้เกียจขี้เกียจสอนแต่พุท้ิตาก็ต้องบอกต้องสอนไปเพราะ ทำบินัยบอกอย่างชัดแจ้งในการสอนจัดโลกทั้งเบื้องต้นทำกลางบ้านไปเรายกอนุบุปภิกขาถาห้าขึ้นมาลงจุดนั้นลูกเตาอุตตะจะนาพระพุทธเจ้าสอนอนุบุปภิกขาถาห้าอ๋อก็ต้องสอนแบบนั้นผู้ที่ไม่เคยเคยทานก็สอนให้ทานผู้ที่ไม่เคยรักษาศีลก็สอนให้รักษาศีล ผู้ที่ไม่เคยภาวนาก็สอนให้ภาวนาสอนถึงอานิสงส์ในการทานในการรักษาศีลในการภาวนาสอนถึงอานิสงส์สูงสุดในการที่ทําคุณงามความดีทําบุญทํากุศลครบสมบูรณ์คือเมืองปณิปานคือสอนการออกจากกามอ๋อพระพุทธเจ้าสอนอนุบุพิคขาถาห้าสอนแั่โลกพระพุทธเจ้าจะมีอยู่เกี่ล้านล้านทุ่งก็ตามมากกว่าไม่เห็นเมตใจ ที่แต่จะรู้แล้วแล้วที่ยังไม่มาต่จะรู้ก็สอนอนุบูพิคาถาห้าพอแจ้งจุดนั้นก็ลงกันนี่แหละหลวงปู่จึงสอนพวกเราเป็นมัจจิมาปฏิปทาโดยยึดเอาอนุบุพิคาถาห้าที่พระเจ้าทุกๆุพระองค์สอนเหมือนกันมาสอนพวกเราถ้าไม่สอนแบบนี้ก็ไม่สามารถเอาโลกเอาสงสารสัตว์โลกก็ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ลูกเต้าให้พิจารณา ถ้าหลวงปู่ไม่สอนแบบนี้พุทธเจ้าไม่สอนอนุบูพิคาตถาห้าสัตว์โลกก็ไม่รู้จักการสร้างบุญสร้างกุศลทานะบาร,รมีก็ไม่รู้จักศีลบาร,รมีก็ไม่รู้จักไม่รู้จักว่านรกสวรรค์เป็นแบบไหนทำบุญแล้วจะไปอยู่ที่ไหนและสอนอานิสงส์ที่การออกจากกามคือเมืองพระนิพพานด้วยเข้าในอนุบูพิคาตถาห้าสอนแยกแยะสมัยสมผล หลวงปู่ก็ลงใจจุดนั้นเน้รทำในวินัยก็เลยยกอนุบุญวิคาถานห้ามาสอนพวกเราคือสอนเบื้องต้นในการทานผู้ที่ไม่เคยทานจิตวิญญาณที่มาอยู่กับหลวงปู่ก็อย่างเดียวกันเราสอนสอนจุดนี้นะ่ยลูกเต้าผู้ที่ไม่รู้จักทานก็สอนรู้จักทานเหมือนกับวิญญาณน,น้องสาวของแม่วันเมื่อเช้านี่ไม่รู้จักอะไรเลยแล้วก็เน้นไปจุดนั้นนั่นเลย อนุบุพภิคาถาห้าในพุทธจาจนาไม่เฉพาะมนุษย์ลูกเต่าเอ้ยรวมไปหมดในไตโลกธาตุทั้งการพบรูปพบและอรูปปอพบท้งมนุษย์ด้วยทั้งจิตวิญญาณด้วยทั้งเตวบุตรเทวดาด้วยผู้ที่ไม่เคยทานในพุทธจาจนาก็มีทานในจานจดาศาัสจานาอื่นเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เป็นเทวดามมจฉาทิฏฐิพุทธจาจนาก็เข้าไปสอนเอาหมด นี่แหละพอมาลึกถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้าผู้ที่พื่อปฏิบัติธรรมจริงนำตาล่วงความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อจัก์โลกในใจลูกตาลเนื่อยมากพระองค์ไม่ไม่ไม่รู้จักคําว่าเหนื่อยเหนื่อยมากขนาดไหนก็ตามไม่มีคำไม่มีความรู้จักว่าเหนื่อยตัวนี้เข้าไปในจิตของพระองค์โสเป็นโสใจในการสอนใั่โลกถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเรา องนั้นองค์หลวงปู่ม,มั่นก็จะเช่นเดียวกันเพราะเพื่อนปรารถนาเป็นผู้ที่ยานการที่เพื่อนอุบัติขึ้นก็เพื่อพุทธศาสนาโดยเฉพาะนี่ถ้าจะพูดถึงพุทธธรรมนายองค์หลวงตามหาบัวเป็นผู้เขียนไว้เรื่องพุทธธรรมนายถึงพระองค์หนึ่งที่จะออกมากู้พุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในช่วงปีนั้นปอจอนั้นปอจอนี้ เราจึงรู้กันในทางสายพระป่าว่าคือองค์ลุงปู่มั่นเป็นผู้ยังพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองท่านจะไม่เน้นสอนมนุษย์เอยท่านจะไม่เน้นสอนอุบาสกปฏิกาแต่เน้นสอนพระองค์ลุงปู่มั่นในก็คิดว่าพระองค์หนึ่งสามารถที่จะทำก็คือสร้างพระให้เป็นพระเท้องค์หนึ่งสามารถที่จะยังพบทั้งสามให้เจริญรุ่งเรือง มนุษย์ ôi, ยด้วยกิตติญญาณด้วยเทบุตรเทวดาด้วยเป็นลานลาน,ลานลานสำหรับพระพิสุที่สมบูรณ์บริบูรณ์องค์หนึ่งนี่แหละหลวงปู่มันจริงเน้นไปจุดนั้นเพราะเพื่อนร้างบรมีเป็นโพธิญาณจึงสามารถยังพระสุป,ปฏิปันโนให้เกิดหลายรูปหลายองค์แดงที่พวกเราเห็นถ้าจะเน้นไป,ปถิงอบายตกิกาก็าเหมือนกับหลวงปู่สอนพวกเราก็ได้แค่นั้น พอพวกเรายัางกองคารา่าอยู่ต้องหาอยู่หากินต้องมีลูกมีหัวมีเมียต้องมีกิจการที่ทําสอนก็ได้แต่สักแต่ว่าสอนจึงยกบุปผิคาถา,าให้พวกเราสอนพวกเราพาพวกเราทานพาพวกเราลักษาจีนพาพวกเราภาวนาสอนถึงนรกสอนถึงสวรรค์สอนถึงอานิสงส์ในการที่เรารพฤติปฏิบัติได้อานิสงส์ในการออกจากกามเข้าสู่สถานที่ที่เลื่อนหรือที่ว่าเมืองปณิพานธ์ นั่นเด็ถ้าพวกเราเข้าใจเรื่องการสอนในพุทธศาสนาพวกเราจะเข้าใจในคําสอนของหลวงปู่ที่สอนพวกเราทั้งเบืองต้นทำกลางบ้านไปผู้ที่ไม่เข้าใจก็จะไม่สามารถทราบว่าหลวงปู่สอนเรื่องอะไรที่สอนทุกวันก็สอนตามธรรมตาม,ตาม,ตามวินยัยคือยกอนุบุพเพคาถางสอนพวกเราให้พวกเราหแจง้งตาใจให้สจ่าหวังเจ้าไหวให้รู้จักทางรู้จักรักษาศีลรู้จักคบภูมิต่างๆ ที่ตกละกรมลำบากที่มีความสุขหมายถึงพภูมิที่เป็นจิตวิญญาณที่เป็นเทวตรเทวดาอานิสงส์นี้จะสามารถเข้าไปจุดนั้นจุดนี้ได้เหมือนพวกเราเห็นผู้ที่เดินจงกรมนั่งภาวนาะอยู่ในพบภูมินั้นที่เป็นวิญญาณสามารถที่จะจุติเคลื่อนย้ายขึ้นสู่โลกของสวรรค์นี่คืออานิสงทานอานิสงสีลอานิสง์ภาวนาะเห็นกันอย่างชัดแจ้งแต่ผู้มีปัญญาไม่สงสัยในคําสอน ของพุทธศาสนาและคําสอนที่ลวงปู่สอนพวกเราผู้ที่สามารถฟังเทศฟังธรรมลวงปู่เข้าสู่นิพพานก็มีมันก็ผูดเท่าและล้ลวงปู่ลวงตาดังที่พวกเรารู้เราทราบว่าพ้นชื่ออะไรนั่นลูกตาอ,อนุบุพีคาถาห้าในพุทธศาสนาจึงเป็นบันไดในพุทธศาสนาเดินไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นสูงสุดที่เรียกว่าเมืองนิพพานาการสอนจึงสอนรวมกัน สอนรวมกันตั้งแต่เบื้องต้นทำกลางบั้นปลายในอนุอนบุพิคถาห้าเมื่อพวกเราฟังแล้วเข้าใจประพฤติปฏิบัติตามนั้นอานิสง์ก็เกิดลูกจะสามารถแจ้งในคําสอนของลุงปู่ที่สอนพวกเราว่าทําไมลุงปู่จึงสอนรวมกันไปหมดทั้งเรื่องทานด้วยรักษาศีลด้วยเรื่องอานิสงในการรักษาศีลในการภาวนาอยู่ในภพภูมินั้นๆด้วยที่จุติเคลื่อนย้ายเห็นอย่างชัด เจนที่พวกเรารู้ที่พวกเราทราบทั่วกันไม่สงสัยและทำไมจึงสอนถึงขั้นออกจากกามเข้าสู่เมืองนณิพานก็สอนตามอนุบุพิกถาห้าตามธรรมตามวิมนัยถ้าเราแจ้งเราไม่สงสัยในคําสอนของหลวงปู่ที่สอนพวกเราแต่เกียรตกายบึกปืนขวัญขวายเพื่อตัวเองสอนจิตสอนใจของตัวเองให้เข้าสู่ขั้นรองแห่งทำไม่ได้เพื่อความ ผาสุขเณฑนใจของตัวเองอยู่ก็มีความสุขลูกเตาเพราะไม่ได้เกรงไม่ได้เกรงในภาพปฏิบัติเพราะปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเมื่อมันครบสูตรของมันเมื่อไหร่เมื่อมันเต็มที่เต็มฐานของเมื่อไหร่ของขมันเมื่อไหร,มมไหร่มันก็แจ้งเองเราจะเข้าใจในหลักคําสอนของพุทธศาสนาที่ว่ามัชชิมาปฏิปทาของเราเอง เมื่อมัชฌิมาปฏิปทาคือศีนสมาธิปัญญามันรวมกันก็ <c oughs> ไม่จําเป็นที่ทัองปู่จะไปบอกพวกเราอีก <c oughs> และก็ไม่จําเป็นที่พวกเราจะสงสัยอีก <c oughs> คือไม่มีข้อสงสัยสิ้นสงสัยเมื่อศีนสมาธิปัญญามันรวมกันที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาขั้นสูงลูกเต้าต้องเข้าใจมัชฌิมาปฏิปทาขั้นต่ําก็มีมัชฌิมาปฏิปทาขั้นกลางก็มี มัชฌิมาปฏิปทาขั้นสูงและขั้นสูงสุดก็มีนี่มัชฌิมามัชฌิมาปฏิปทาในธรรมในวินัยก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นแหละตอนแรกมันเข้ากันตอนแรกมันก็เริ่มที่เรามัชฌิมาปฏิปทาธรรมดาขั้นเริ่มแรกและขั้นสูงก็สูงยิ่งในการที่ตัดพลิตัดฌาินั่นแหละศีลสมาธิมันรวมกันสติปัญญามันรวมกันไม่มีอะไรด้อยกว่ากันสติปัญญาก็เท่ากันศีล สมาธิปัญญามันเท่ากันเลยลูกเตาเมื่อมันเท่ากันแล้วนั่นเลยเราจะแจ้งของเราเองสันติโกเรียกว่ารู้เองเห็นเองเกิดนั่นแหละไม่จําเป็นต้องมีคนนั้นคนนี้มาบอกว่าข้าพเจ้าถึงไหนแล้วเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเป็นโสดาบัญจกตทคาอนาคาหรือพระอรหันต์ไม่จําเป็นต้องคนนั้นคนนี้ไปบอกความสว่างแห่งจิตจะทราบเองคําว่าอนาคาคําว่าโสดาจกทคาอนาคาหรืออรหันต ลูกจะแจ้งของลูกเองเพราะมันฉันที่จีกูในช่วงนั้นพระพุทธเจ้ามาลูกลูกๆก็ไม่ต้องไปถามแล้วพอแจ้งแล้วจววางแล้วนี่แหละที่เรียกว่าคําสอนในพุทธศาสนาถ้าหลวงปู่ไม่โสเป็นโสตาย,ยในปฏิปทาหลวงปู่มัน่นหลวงปู่คงไม่รู้เรื่องของพวกนี้ถ้าหลวงปู่จะโสเป็นโสตาย,ยในปฏิปทาของกุบาจารย์ในสมัยพุทธกาลมันก็ไกลอโขอ ก็ไม่ทราบความจักความจริงเท็จริงเป็นแบบไหนในสมัยพุทธกาลเพราะมันเรื่องเกิด2,500กว่าปีจิตหลวงปู่จึงดิ่งอยู่ที่ชีว่าประวัติหลวงปู่มั่นโสเป็นโสตายลงที่นั่นยึดเอาครูบาอาจารย์องค์นี้เป็นอารมณ์แห่งกรรมฐานจึงสามารถที่จะรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นละในสิ่งที่ไม่เคยละจนสามารถรู้แจ้งแทงตลอดว่ามัก ผลปณิปานเป็นแบบไหนด้วยอาศัยปฏิปาทาขององค์หลวงปู่มั่นฝึกฝนอบรมบม่มนิสัยตัวเองถึงขั้นกลัวสุดจิตดังที่เล่าให้ฟังจนถึงขั้นที่เหนือความกลัวและเหนือความกล้าพูดถึงตามหลักคําสอนของพุทธจศาสนาลูกเต้าเมื่อถึงที่สุดแห่งอาจแห่งตามแล้วจิ้นสงใจแล้วกล้าตัวนั้นมันก็เหนือนั้นไปอีก กลัวตัวนั้นมาก็่อเหนือนั้นไปอีกเพราะไม่มีกล้าตัวนั้นไม่มีกลัวตัวนั้นมันมีแต่ความกล้าและความกลัวในขันแค่นั้นแต่ขบุทธิ์สุดนั้นไม่มีความกล้าและความกลัวนั่นและที่พุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าพวกเราสอนมา2,500กว่าปีที่พระพุทธศาสนาเด่นในใจโลกัตาในภพทั้งสามก็สอนความบริสุทธิ์ตัวนั้น เมื่อลูกเจอแล้วลูกไม่สนใจหรอกไม่ต้องไปบอกคนนั้นคนนี้หรือจะบอกมันก็ไม่เข้าใจกันอีกเพราะทุกคนต้องเจอเองคําสอนในพุทธศาสนาหลักธรรมคาสอนของพุทธเจ้าต้องให้พวกเราเจอเองลวงปู่จึงสอนพวกเรามัชฌีมาปฏิปทาคือสอนให้พวกเราเจอเองเมื่อเจอแล้วไม่สนใจแล้วลูกก็อยู่อย่างผาสุกเย็นใจของลูกเองกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างจุดหัวจิตหัวใจเพราะทราบแล้วว่า ชาติสิ้นหรือไม่สิ้นถ้าพบชาติสิ้นลูกก็กราบพุทธธรรมสง์อย่างสุดหัวจิตหัวใจถ้าพบชาติยังไม่สิ้นลูกก็กราบพุทธธรรมสง์อย่างสุดหัวจิตหัวใจเพราะถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิที่สมบูรณ์บริบูรณ์อริยบคุคคลชั้นต้นโสดาบันสกทาคาอนาคาเกิดแต่ส่วนมากจะลงที่จุดสูงสุดคือเมืองปณิพานจุดนั้น นี่คือการเดินมากถูกลูกมันไม่สามารถคือมันไม่ไม่ยืดเยื้อไปหลายภพหลายชาติเราไปทางไปทางไหนไปทางรัฐหรือก็ไม่ใช่ก็ไปตามมรรคแปดก็ไปตามหลักธรรมคาสอนที่เรียวกว่าอนุบุปพิคาถาห้าพระเจ้าสอนแบบนั้นแล้วก็ไปตามนั้นเนี่ยลูกไม่ได้ไปรัฐที่ไหนหรอกรัฐก็คือรัฐไปปณิพานคือจิตขอจ้องอยู่ปณิพันถ้าไปทางอื่นถือว่ายาวอาโขไกลอโข พระเจ้าจะเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่แบบนั้นถ้าว่าใจรัดก็ขอให้ลูกใช้คําบ้าทเมืองปฏิปานจิตของลูกทุกคนในพุทธศาสนาที่เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าของพวกเราก็ต้องดิกที่เมืองปณิพานจึงจะสามารถนําพาตัวเองตลอดรอดฝั่งในภาคปฏิบัติเดินจงกรมนั่งภาวนาก็น้อมเข้าสู่ปณิพานน้อมเข้าสู่ปณิปานนั่น เราจะแจ้งในพระนิพพานโดยไม่สงสัยสารท,ที่โกเกิดในปัจจุบันอย่างแน่นอนขอนมุนาในชาธิทุแม้แต่